สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้จะพาพี่ๆมาเพาะผักสลัดกันนะคะ เพาะเม็ดผักสลัดกันเพื่อจะนำไปปลูกในกล่องโฟมหรือผักไฮโดรโปนิกกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีกล่องพลาสติกใสแบบนี้ก่อนนะคะ หรือว่ากล่องที่จะเราใช้ทำครัว หรือว่ากล่องอะไรก็ได้ที่เราใช้แรปอาหารที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ นำมาหนึ่งกล่องค่ะ แล้วนำด้วยแล้วก็นำทิชชู่มาใส่ในกล่องแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำแบบนี้ค่ะ ก็ฉีดพรมน้ำแบบนี้ค่ะ ฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะพี่ๆ แต่อย่าให้แฉะนะคะ แต่ถ้ามันแฉะมากเราก็ต้องเอาน้ำออกแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นจะทำให้เมล็ดเน่า และจะทำให้เมล็ดไม่งอกค่ะ แล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ เมล็ดที่เราจะเพาะวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ Rainbow Green Rainbow Green Cos Green Cos นี่นะคะ แล้วเราก็จะมี Butterhead ตัวนี้ ก็จะมี Butterhead ตัวนี้ แล้วก็ Green Oak ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเพาะกัน ก่อนอื่นเราก็เทเมล็ดลงไปตรงนี้ก่อนเลยนะคะ Green Oak นี่ค่ะ เมล็ดผักมันจะมีสองด้านแบบนี้ มีด้านมน ตูดมนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีด้านแหลมๆ ให้เราเอาแหลมๆลงค่ะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าราก พอเวลารากงอกมันจะงอกตรงแหลมๆนะคะ มันไม่ได้งอกตรงนู้น ให้เราจิ้มลงแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ แล้วเรามาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแปะ เมล็ดลงในทิชชู่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกจะมาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว แต่ที่เราดูมันเหมือนกับว่าทิชชู่มันจะแห้งไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดพรมน้ำนิดนึง อย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวมันแฉะ หลังจากนั้น เราก็ปิดฝา ปิดฝาแบบนี้ค่ะ จะนำกล่องนี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืน แล้วนำออกมาอีกหนึ่งคืน รากถึงจะงอกนะคะ ก่อนอื่นเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แช่ในตู้เย็นไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราค่อยนำออกมาค่ะ มาค่ะ หลังจากที่เรานำเมล็ดไปแช่ไว้ตู้เย็นหนึ่งคืน แล้วนำออกมาอีกหนึ่งคืน รากก็จะงอกประมาณนี้เลยค่ะ พี่ๆเห็นไหม มันจะมีรากงอกออกขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปักลงในฟองน้ำกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีตัวนี้เลยค่ะ ฟองน้ำ แล้วก็ถาด เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราเทน้ำใส่ฟองน้ำแบบนี้ค่ะ กดให้ชุ่มค่ะ ชุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกันต่อค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ปากคีบสองอันแบบนี้นะคะ จะเป็นปากแหลมหรือจะปากแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ต้องมีสองอันนะคะ เพราะตัวหนึ่งจะใช้คีบเมล็ด อีกตัวหนึ่งจะใช้เปิดหน้าฟองน้ำเพื่อเอาเมล็ดเข้าไปค่ะ ไปดูค่ะ จะทำแบบนี้นะคะ ปากคีบแบบนี้ค่ะ จะได้มาแบบนี้ ตัวนี้ก็เปิดแบบนี้ค่ะ เอาลงแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ง่ายไหมคะพี่ๆ ไม่ยากเลยค่ะ ทำแบบนี้จนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันอีกทีค่ะ หลังจากที่เรานำเมล็ดผักปักลงในฟองน้ำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องเลี้ยงด้วยน้ำเปล่านะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนผักขึ้นใบที่สามนะคะ เราถึงจะเลี้ยงต่อด้วยน้ำปุ๋ยนะคะ